เปิดตัว MG ห้า สองพันยี่สิบสอง ใหม่เพิ่มรุ่นย่อย D+ พร้อมปรับราคาขึ้นรุ่นละ หมื่น ถึง หมื่นหกพัน บาท MG ห้า รุ่นปี สองพันยี่สิบสอง ใหม่เพิ่มทางเลือกด้วยรุ่นย่อย D+ ถูกวางให้อยู่กึ่งกลางระหว่างรุ่น D และรุ่น X เพิ่มเติมอุปกรณ์มาตรฐานเช่นกระจังหน้าสีทูโทน หลังคาซันรูฟ หน้าจอแสดงผลแบบดิจิตอลขนาด เจ็ด นิ้ว เบาะไฟฟ้าฝั่งผู้ขับขี่ หก ทิศทาง ไฟส่องสว่างที่นั่งแถวหลังและที่เก็บแว่นตา ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติ Cruise Control และกล้องมองภาพรอบคัน สาม มิติ ตัวถังของ MG ห้า รุ่น D+ มีให้เลือกทั้งหมด ห้า สีประกอบด้วยสีเหลือง Nuclear Yellow สีขาว Arctic White สีดำ Black Night สีแดง Scarlet Red และสีเทา Metal Ash Grey โดยมีกำหนดส่งมอบได้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นต้นไป ขณะที่ MG ห้า รุ่นปี สองพันยี่สิบสอง ทั้ง สาม รุ่นย่อยเดิมได้แก่ C D และ X มีการปรับอุปกรณ์มาตรฐานต่างไปจากเดิมเล็กน้อย โดยรุ่น C ถูกติดตั้งล้ออัลลอยขนาด สิบหก นิ้ว รุ่น D เพิ่มล้ออัลลอยขนาดเป็น สิบเจ็ด นิ้ว และรุ่น X เพิ่มสปอยเลอร์หลัง เคาะราคาจำหน่ายรุ่น C และ D เพิ่มรุ่นละ หมื่นหกพัน บาท และรุ่น X เพิ่มขึ้น หมื่น บาท ทั้งนี้ MG Sales ประเทศไทยระบุว่า MG ห้า เป็นโมเดลที่ได้รับความนิยมอย่างสูงจากลูกค้าชาวไทย พร้อมทั้งได้รับรางวัลด้านการออกแบบระดับโลก Good Design Award สองพันยี่สิบเอ็ด ส่งผลให้มียอดจำหน่ายสะสมรวมกว่า หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสามร้อยสามสิบ คัน นับตั้งแต่เปิดตัวเมื่อเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมา ราคาจำหน่าย MG ห้า รุ่นปี สองพันยี่สิบสอง ใหม่ รุ่น C ราคา ห้าแสนแปดหมื่นห้าพัน บาท รุ่น D ราคา หกแสนสองหมื่นห้าพัน บาท รุ่น D+ ราคา หกแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท และรุ่น X ราคา เจ็ดแสนเก้าพัน บาท อย่าลืมกดติดตามช่องเพื่อรอรับข้อมูลอัปเดตข่าวสารใหม่ๆ